ตอนนี้นะทุกคนน้ำ น้ำจิ้มนะน้ำซอสมันจะอร่อยมาก กำลังใกล้จะสุกแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น นึ่งปูนะคะทุกคน แล้วก็ข้างล่างนี้ จะเป็นหอยกับกุ้งนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยววันจะให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงหอมมากเลยค่ะตอนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สวัสดีหรือยัง Say hello
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เป็นวันพิเศษของเราสองคนนะคะ แล้วก็คูเปอร์เดินวนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน โอเค <laughs> วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเราสองคนนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสาม ปีแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ารู้จักกันมาประมาณ สิบห้า ปี เวลาเดินเร็วมากเลยทุกคน สิบสาม ปีแล้วอะ What you doing Cooper? วันนี้มันก็เลยเอามาทำคลิปฉลองทำกับข้าวกินกันนะคะวันนี้ ก็ได้อาหาร Seafood นะคะ ก็จะมี ปูนะคะทุกคนมีกุ้งแล้วก็มีหอยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็กำลังทำอยู่ตรงโน้นนะ แต่แฟนมันทำเหมือนกับ Seafood อิตาเลียนนะคะ แล้วก็จะ <coughs> มีขนมปังนะคะ จิ้มกับน้ำซอสที่เขาทำแล้วก็มันก็มีน้ำซอสอันนี้นะคะทุกคน <laughs> Seafood ที่เราชอบกินได้มาจากร้านเอเชีย อร่อยมาก อร่อยไหม
Delicious.
Delicious โอเค ก็ ประมาณนี้นะทุกคน ก็วันนี้ก็มาทำคลิปพิเศษนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนว่าอาหารเราประมาณไหนใกล้จะเสร็จหรือยังคูเปอร์ตึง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  <laughs> คูเปอร์ก็อยากจอยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอาหารเราดีกว่านะคะว่ามีอะไรเสร็จมั่งเนาะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่หน้าตาน่ากินมากๆ เป็น Seafood นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปูนะคะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็น หอยนะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูหลังจากที่มันสุกแล้วนะทุกคน แต่ว่าปูน่ากินมาก อยากแนะนำจริงๆนะทุกคน น้ำจิ้ม Seafood อันนี้อร่อยนะ ลองไปหาซื้อ นะทุกคนที่ร้านเอเชีย สนับสนุน <laughs> ผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยเรานะคะ อันนี้ก็อร่อยมาก แล้วก็โอ้วันได้น้ำ อันนี้ก็เป็น Product of Thailand เหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ น้ำอันนี้นะคะก็อร่อยเหมือนกันนะเมื่อวาน วันไปวอลมาร์ทใช่ไหมแล้วก็พยายามจะไปไปเดินดูอันนี้แหละว่ามีขายไหมสรุปว่ามีนะคะมีรสมะม่วงปกติแล้วจะได้อาจจะมีที่แบบร้านขายแบบของเอเชียนะแต่ว่าอันนี้ ได้มาเมื่อวานมันก็เลยซื้อมาสี่ขวดนะทุกคน ขวดละประมาณเกือบห้าเหรียญ น่าจะใช่นะอร่อยนะทุกคนลองซื้อมากินนะคะอร่อยมาก อืม จะบอกว่าไม่ได้โฆษณาให้แต่อร่อยจริงๆนะคะทุกคนเนาะ อันนี้คือหอยแล้วก็กุ้งมันนะคะ มีทั้งกุ้งทั้งหอยนะคะทุกคนปนกัน โอ้ย อืม ไม่มีจานใส่ จานใหญ่อยู่ข้างล่างนะทุกคน นี่ก็เป็นปูนะทุกคน มันก็ใส่ตะไคร้อะไรไปด้วยนะ เออ อืม
Handles are not too hot.
อันนี้ก็เป็นที่แฟนมันทำนะคะ น้ำจิ้มจะ น้ำซอสมันอร่อยมาก นี่เลย ซอส ซอสอันนี้เหมือนอ่า Red Lobster นะคะ ที่ Red Lobster ที่เขาทำค่ะ เป็นซอสจิ้ม อืม Good. อันนี้ก็เป็นอาหารสำหรับวันครบรอบวันแต่งงานของเรานะทุกคน เดี๋ยววันจะไปกินแล้วนะคะ ไม่กินโชว์นะทุกคน <laughs> แต่จะ มาทำวิดีโอให้ดูแค่ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเราสองคนนะคะ แล้วก็จะไปกินปูนะทุกคน ดูสิ นี่ก็เป็นหอยนะคะ อันนี้ก็ อีกแบบหนึ่งนะคะ เนาะยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคน <laughs> มาโชว์มาทำกับข้าว ไม่ใช่กับข้าวหรอก ของกินที่เราทำฉลองในวัน ครบรอบวันแต่งงานของเราเนาะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ